พลังงานเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ และถือเป็นต้นทุนสำคัญของคนไทยและประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่พึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศเป็นหลัก ด้วยวิสัยทัศน์ ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน ปตท.ตระหนักถึงการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานอย่างยั่งยืนให้กับสังคมไทย และสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาดภายในชุมชน จึงได้ปรับการดำเนินงานหลักสูตรพลังงานเพื่อชุมชน รุ่นที่ สิบ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะช่างชุมชน เพื่อรองรับการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรพลังงานเพื่อชุมชน จำนวน ห้าสิบหก คน โดยหลักสูตรมีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมให้ชุมชน สามารถติดตั้ง ใช้งาน และบำรุงรักษาเทคโนโลยีพลังงานชุมชนได้ด้วยตัวเอง อีกทั้งส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานที่เหมาะสมกับพื้นที่ และการเชื่อมโยงเครือข่ายช่างชุมชนของกลุ่มปตท.เนื้อหาหลักสูตรประกอบด้วย หนึ่ง การบรรยายภาคทฤษฎี ผู้เข้าอบรมมีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์พลังงานในระดับโลก และระดับประเทศไทย พลังงานทดแทนในชีวิตประจำวัน และการทำการเกษตร ความรู้พื้นฐานการออกแบบ ติดตั้ง และบำรุงรักษาเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ การนำ ไอ โอ ที มาปรับใช้กับการเกษตร และโซลาร์เซลล์ การออกแบบ ติดตั้ง และบำรุงรักษาเทคโนโลยีชีวภาพ การออกแบบ ติดตั้ง และบำรุงรักษาเทคโนโลยีชีวมวล การวิเคราะห์ศักยภาพพื้นที่ และการคำนวณความคุ้มค่า คุ้มทุนของเทคโนโลยี สอง กิจกรรมเชิงปฏิบัติการ ผู้เข้าอบรมได้เติมเต็มองค์ความรู้ ผ่านกิจกรรมติดตั้งโซลาร์เซลล์สูบน้ำเพื่อการเกษตร การติดตั้งอุปกรณ์ ไอ โอ ที การทำเตาเผาถ่านชีวมวล การทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ด้วยจุลินทรีย์ และการติดตั้งบ่อหมักก๊าซชีวภาพในครัวเรือน สาม กิจกรรมศึกษาดูงาน ผู้เข้าอบรมมีโอกาสได้เพิ่มเติมความรู้ ด้านนวัตกรรมพลังงานชุมชน ผ่านการศึกษาดูงาน ณ สถาบันนวัตกรรมปตท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และพื้นที่รุ่นพี่ต้นแบบ สี่ พื้นที่ ประกอบด้วย ตำบลแม่ทาจังหวัดเชียงใหม่ ตำบลคำแคนจังหวัดขอนแก่น ตำบลดงขี้เหล็กจังหวัดปราจีนบุรี และตำบลลำสินจังหวัดพัทลุง สี่ ภาคปฏิบัติ เพื่อผลักดันให้ผู้เข้าอบรม สามารถพัฒนาเทคโนโลยีได้จริงในพื้นที่ ปตท.ผลักดันให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และติดตั้งเทคโนโลยีพลังงานทดแทนจริง ร่วมกับทีมช่างชุมชนในพื้นที่ต้นแบบ อีกทั้งมีการแบ่งกลุ่มจัดทำโครงการเชิงปฏิบัติการ สิบสี่ กลุ่ม ตามภูมิภาคทั่วประเทศ โดยกลไกการเรียนรู้ทั้งหมด อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของวิทยากร ผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และกระทรวงพลังงาน ภายใต้กระบวนการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม โดยปตท.เชื่อมั่นว่าผู้เข้าอบรม จะนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานสะอาด ได้อย่างเหมาะสมกับบริบทของชุมชนเอง รวมทั้งสามารถติดตั้ง ใช้งาน และบำรุงรักษาเทคโนโลยีดังกล่าว ได้ด้วยตัวเองสืบต่อไป
ส่วนที่ผมชอบที่สุดก็คือเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ กับ ไบโอแก๊สนะครับตัวนี้สามารถไปต่อยอดในชุมชนได้ครับผมไปต่อยอดก็คือเราสามารถที่จะ ซื้อมาแล้วก็มาประกอบได้ ใช้งานได้ เราไม่ต้องไปจ้างช่างนะครับในส่วนนี้แล้วก็ ผู้ที่เขาใช้เดิมอยู่แล้วอาจจะมีปัญหาในด้านเทคนิค เราสามารถที่จะไปแนะนำเขาได้
ในช่วงที่เขารับการอบรมก็มีความ สนุกมากครับไม่ไม่ได้เคร่งเครียดอะไรครับเพราะว่าเป็น วิชาที่ ที่เราใช้กับในในชีวิตประจำวันนะครับก็เห็นว่าทุกเรื่องมันเป็นสิ่งที่เราได้ประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ กับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้รู้จักกันเยอะขึ้นครับก็มีคิดว่ามีเครือข่ายมากขึ้นนะครับก็จะได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันต่อในระดับต่อไปด้วยครับ
ความรู้สึก คือมันมันเกินคาดที่เราเราคิดไว้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็น ครั้งที่สอง มันก็ยังทำให้เราได้ได้เรียนรู้ ได้มากขึ้นได้ได้ปฏิบัติจริง ได้เห็นหน้างานจริง ได้เห็นปัญหา มันมันมันคุ้มค่ามากกว่านั้นได้ได้เรียนรู้มากกว่าที่เราได้คาดไว้ครับผมดีเยี่ยมมากเลยครับผม
พอดีผมเองไม่ได้มีความรู้ในเชิงช่างซะทีเดียวอะครับมีจะมีความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์มากกว่า แต่พอดีพอเข้ามาในในในส่วนของปพชสิบ เออหลายอย่างเราไม่เราไม่เคยทำหลายอย่างได้ปฏิบัติจริงหลายอย่างได้ลงมือทำซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีครับมันเป็นเหมือนเขาเรียก เค พี ไอ เนาะของของของอาจารย์เหมือนกันว่าทำแล้วมันต้องได้ใช้จริงได้ใช้ประโยชน์จริงครับ แล้วก็มันจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆในเรื่องของ ไอ โอ ที ก็ตามซึ่งผมมองว่ามันเป็นเทรนด์อนาคตที่เด็กเจเนอเรชันใหม่ๆเนี่ยจะจะเข้ามาเรียนรู้ซึ่งตรงนี้ผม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 ชอบมากเลยขอบคุณจริงๆที่ที่ปตท.มีเขาเรียกว่ามีหลักสูตรที่ดีแบบนี้ให้กับชุมชนเพราะว่ามันสามารถทำให้ชุมชนมีความยั่งยืนได้ด้วยตัวเองอันนี้อันนี้ต้องขอขอบคุณทางปตท.จริงๆครับ
ที่แห่งนี้สำหรับพรุ่งนี้จะดูดียิ่งกว่า ที่แห่งนี้ก็จะคงอยู่ในใจ ตลอดไป